สวัสดีครับทุกท่านวันนี้วันอังคารนะครับ ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขกับการทำงานส่วนท่านใดนะครับกำลังขับรถออกต่างจังหวัด หรือกำลังเดินทางกลับจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกท่านนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่เปิดออกนะครับ เจ้าของเก่าล้างมาแบบผิดวิธีนะครับ ส่วนพิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงามนะครับ ลักษณะเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเบนออกไปทางด้านขวามือนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนี่จะขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ สังเกตเห็นรอยบิ่นด้านบนนะครับ สันนิษฐานน่าจะแตกในกุหรือทำร่วงหล่นนะครับ ด้านข้างนี้เราสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระด้านข้างนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังสังขยานะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่เปิดออกนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่บางๆหนาๆนี่ปกคลุมทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับ ส่วนมากแล้วพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ ด้านหลังนี่จะเรียบนะครับเห็นนะครับคราบขี้กรุด้านข้างนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับ เราจะสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับ เป็นหลุมเป็นบ่อรอยแตกรอยแยกรอยระแหงนะครับ สังเกตเห็นเส้นบังคับแม่พิมพ์ด้านข้างนะครับ ถ้ามองข้างๆนี้ลักษณะคล้ายๆกับขั้นกระไดเลยนะครับ ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลย ส่วนด้านหน้าเราจะสังเกตเห็นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนี่คมสันชัดเจนนะครับ เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นมวลสารนะครับรอยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระนะครับ เนื้อหาวันนะนี่ก็จะออกขาวอมเหลืองนะครับ แก่น้ำมันตังอิ้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวคราบขี้กรุนี่เกาะตัวหนาแน่นล้างยังไงก็ล้างไม่ออกนะครับเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวก็จะยู่จะยับจะย่นนะครับ เนื้อหาก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ สังเกตเห็นนะครับ พระเกศนี่จะเรียวจะหลดซุ้มเลยครับ มวลสารนี่ก็ รอยตัวกระแจกกระจายบางๆทั่วพื้นผิวนะครับคราบขี้กรุผสมผสาน กับน้ำมันตังอิ้วนะครับ สังเกตเห็นนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็ยู่จะยับจะย่นนะครับ พิมพ์ทรงองค์พระนิคมสันชัดเจนนะครับ ผมพยายามไล่เก็บรายละเอียดเพื่อเป็นแนวทางในการศึกษาสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ เกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ จะแห้งจะฉ่ำเลยนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับ ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube และผู้เยี่ยมชมนะครับ ส่วนไหนสิ่งไหนนะครับ ผมอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นการลงกล้องชัดบ้างเบลอบ้างนะครับ ผมพยายามเรียนรู้และ พัฒนาให้ดีขึ้นกว่าเก่านะครับ สังเกตเห็นนะครับ เส้นบังคับแม่พิมพ์นี่ขึ้นเป็นเส้นเด่นเป็นสันคมเลยนะครับ เนื้อหานี่ก็จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มคาบขี้กรุนะครับ บางๆฝังตัวแน่นเลยนะครับ องค์นี้สันนิษฐานนะครับ น่าจะบิ่นในกรุนะครับ สังเกตเห็นนะครับคราบขี้กรุนี่ขึ้นปกคลุมทั่วเลยนะครับ ส่วนด้านหลังนี่จะเป็นหลังเรียบนะครับ สังเกตเห็นนะครับ คราบขี้กรุคราบมวลสารนี่ลอยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวนะครับ พื้นผิวพระนี่ก็จะเปิดออก เนื้อหาก็จะเหนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับ สังเกตเห็นรอยปูต่ายนะครับ เพจเบญจวรรณเราอยากให้เพื่อนๆนะครับ จาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมนะครับ และผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ไปศึกษาจากหลายๆเพจหลายๆกลุ่มนะครับ มีครูบาอาจารย์เก่งๆแฝงตัวอยู่นะครับ อยู่ในเพจอยู่ในกลุ่มใน Facebook นะครับ สังเกตเห็นนะครับ สภาพพื้นผิวพระ จะยู่จะยับจะย่นนะครับ เช่นเดียวกันนะครับ มีกลุ่มมีบุคคลนะครับ เอาของสนามออกมาเล่น หรือเรียกกันง่ายๆ คือของเลียนแบบนั่นเองนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ มาเปิดแบ่งปันราคาจับต้องได้องค์ละ 2,000 3,000 นะครับ โลกโซเชียลของเราเปิดกว้างนะครับ ผมไม่อยากให้ผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ได้ต้องตกเป็นเหยื่อนะครับ ไม่มีหรอกนะครับ กลุ่มและบุคคลพวกนี้ดูถูก FC ตัวท่านเองนะครับ เอาของสนาม เอาของเลียนแบบออกมาเล่นนะครับ ท่านต้องไปศึกษานะครับ สังเกตเห็นนะครับ เนื้อหาจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ท่านใดว่างๆนะครับ ก่อนเที่ยงนะครับ นำพระของท่านขึ้นมาเลยนะครับ จากราคาแบ่งปันจับต้องได้นะครับ ท่านลองมาเปรียบเทียบ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระเลยนะครับ ผมไม่ได้ว่าพระผมแท้นะครับ ผมอยากให้ท่านเปรียบเทียบ จากหลักความเป็นจริงจากองค์พระนะครับ แล้วท่านจะรู้นะครับ เห็นนะครับ ด้านล่าง เนื้อหานี่ก็จะแห้งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับ ด้านหน้า เห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระเจ้าของเก่านี้ล้างออกนะครับ เนื้อหานี่วันนะนี่จะออกขาวอมเหลืองแก่น้ำมันตังอิ้วนะครับร่องแขนนี่ก็จะลึกนะครับ โอเคนะครับเรามาว่ากันแบบคร่าวๆพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กรุเก่า สวัสดีมีความสุขทุกท่านครับ